มื้อเที่ยงเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ผักเนี่ยเป็นผักปลอดสาร เพื่อนบ้านบอก เพื่อนบ้านเอามาให้ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำเพียดปลาย่าง ลูกเสียวน้ำใสเอามาให้ ปลาทู นี่ปลาทูนี่ซื้อเอง ส่วนก้วงเนี่ยเราซื้อมา เราจะไปทิ้งหน้าคาง เอามาปรุงรสผสมแป้ง แล้วก็ทอดให้กรอบๆ นะ แคลเซียมสูงมากขอบอก อันนี้ก็คือน้ำส้วมผสมแครอท มื้อนี้อร่อยจัง ตังค์เหลือครบ สุดยอดในโลกเพีย <laughs> มื้อเที่ยงเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ผักเนี่ยเป็นผักปลอดสาร เพื่อนบ้านบอก เพื่อนบ้านเอามาให้ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำเพียดปลาย่าง ลูกเสียวน้ำใสเอามาให้ ปลาทู นี่ปลาทูนี่ซื้อเอง ส่วนก้วงเนี่ยเราซื้อมา เราจะไปทิ้งหน้าคาง เอามาปรุงรสผสมแป้ง แล้วก็ทอดให้กรอบๆ นะ แคลเซียมสูงมากขอบอก อันนี้ก็คือน้ำส้วมผสมแครอท มื้อนี้อร่อยจัง ตังค์เหลือครบ สุดยอดในโลกเพีย <laughs> มื้อเที่ยงเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ผักเนี่ยเป็นผักปลอดสาร เพื่อนบ้านบอก เพื่อนบ้านเอามาให้ ส่วนนี้ก็เป็นน้ำเพียดปลาย่าง ลูกเสียวน้ำใสเอามาให้ ปลาทู นี่ปลาทูนี่ซื้อเอง ส่วนก้วงเนี่ยเราซื้อมา เราจะไปทิ้งหน้าคาง เอามาปรุงรสผสมแป้ง แล้วก็ทอดให้กรอบๆ นะ แคลเซียมสูงมากขอบอก อันนี้ก็คือน้ำส้วมผสมแครอท มื้อนี้อร่อยจัง ตังค์เหลือครบ สุดยอดในโลกเพีย